นี่ก็เป็นทางเข้าของวัดสระมรกต พอเข้ามาด้านซ้ายมือก็จะมีสวนป่า ร่มรื่น และจอดรถได้จำนวนเยอะมาก ที่จอดรถสะดวกสบาย และวันที่เรามานี่ก็คือเป็นวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 และวันนี้เขามีจัดงานบุญ แต่เราก็ไม่รู้นะว่างานบุญอะไร แต่ว่ามีแม่ค้าและมีนักท่องเที่ยว เยอะ ลานจอดรถค่อนข้างกว้างใหญ่ เรามองไปเห็นรถแบบเยอะมาก พอสมควร นี่ขนาดอากาศร้อนนะ ก็ยังมีคนมาเยอะอยู่
คือเมื่อโยมนั้นเดินทางกันเข้ามา ก็จะมีเจ้าหน้าที่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสคอยทักทายอยู่ด้านนอก
ด้านซ้ายมือก็จะเป็นกองอำนวยการ แล้วก็เป็นบริเวณจัดงานของทางวัด เดี๋ยวเราจะพามุ่งตรงไปเป็นโซนของของซื้อของขายและร้านอาหารว่าจะมีอาหารอะไรกันบ้าง แต่เราไปไม่ได้ไปโซนตรงกลางนะ วันนี้เขาไม่ได้จัดไว้ เขาจะจัดเป็นช่วงเย็นเรามาช่วงกลางวัน เดี๋ยวเราจะไปอีกโซนหนึ่งโซนที่เขาจัดไว้ตลอดเวลา ซ้ายมือจะเป็นทางเข้าซุ้มสวยๆนั่น ที่เราเห็นมีแค่นิดเดียวเดี๋ยวก็จะเข้าไปในงานเลย เหมือนเป็นจุดเช็คอินไว้ให้ถ่ายรูป ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าไปในโซนของงาน ตรงนี้จะเป็นมหกรรมเป็นเครื่องใช้แบบโต๊ะไม้อาหารผักผลไม้มีหลากหลายนะ เดี๋ยวเราลองดูไปด้วยกันพร้อมๆกันเลยเนี่ย เราก็จะเดินไปแบบสุดทางเราก็คือทำเวลาเดินไปแบบเร็วๆเลยนะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปสุดทางตรงนี้ สุดทางตรงนี้คือด้านขวามือก็จะมีห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเราก็จะทะลุไปที่โบราณสถานด้านหลัง ก็จะมีโบราณสถานจำลองแล้วก็จะมีสระมรกต และด้านขวามือที่เรากำลังจะไปถึงคือห้องน้ำที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้านี่คือเป็นภาพจำลองที่สมัยเมื่อโบราณ วัดสระมรกตมีสิ่งปลูกสร้างแบบไหน เขาก็จำลองไว้ให้เราดูแบบนี้อย่างที่เห็นในภาพเลยประมาณนี้นี่เพราะว่าชีวิตจริงนะปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนแปลงและก็ทำให้เหมาะกับยุคกับสมัย ภาพเดิมๆเราอาจจะไม่เห็นเขาก็เลยจำลองภาพไว้ให้ดู แล้วก็จะมีหินอะไรแบบนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่สระมรกตต่อ ตรงนี้เป็นสระขนาดใหญ่ของวัดสระมรกต แล้วก็จะมีต้นไม้ มีอาณาเขตกว้าง ภายในสระก็จะมีเรือด้วยนู่น เรืออยู่สุดทาง ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายชื่อวัดเพื่อให้ถ่ายรูปเช็คอิน ที่วัดของเขาแล้วก็ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นวิวบรรยากาศข้างๆ จุดเช็คอินนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าโบสถ์มีจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่ง แล้วด้านนู้นจะเป็นที่สักการะบูชา เดี๋ยววันหน้าเราจะมารีวิวให้ดูอีกครั้ง